ไหนนะ
ยาเขียว
เปลี่ยนเกมครับมาตกอันนี้ ลูกประมง ยอด
ไหนนะ ลูก
ครับในรูท่อนี้ครับ
ไม่รู้อะไร ตกลูกมัน
น้า เบ็ดผมขึ้นหน่อยดิโดนน้ำแล้ว อยู่ใกล้ผมเอื้อมไม่ถึงนั่นนะ
ไหนบอกเขียวเขียว ไหน
เอาลอกขึ้นให้ก่อนดิ
เดี๋ยว เก็บก่อน กุ้งเป็นมาหั่นหมดโอ้เสียของหมด
เอามา ครับโดนโอ้ยหลุด
อะไรตั้งกล้อง ตั้งกล้องแล้ว กล้องแล้ว มาโชว์กล้องหน่อยลูก อุ้ยมาโชว์กล้องหน่อยลูก
ตัวใหญ่นะ หมุนเร็วๆเดี๋ยวขาดนะ
เห็นว่าเนี่ยติด
มาสองตัวนะ
เรานี่ติด
สองตัว
เราคนติดกำแพงแล้วเนี่ย <laughs> ปลาทูครับ นี่โชว์กล้องนะครับ
นารันได้มาสองตัวนะครับ
ปลาทูปลาทู
ประมงลูกประมง
ปลาทูกินหัวกุ้ง ต่อไปหัวกุ้งนะครับ
เราจะตกกันเนื้อนะครับ
หัวกุ้งวิ่งในตลาดนะครับ แม่ค้าแจก
กุ้งเป็น หั่น
อันนี้หัวกุ้ง
เอาไปตะเกียบอ่ะ อืมดูแล้วครับ
พันครับ
เอ้าปลานี่นะ ปลาก็เป็นเหยื่อหมด คิดตัง ปลาคิดตัง
ของเราสีเขียว
เมื่อกี้ที่เหลือก็คือตังนี่แหละ มาแล้วลูกประมง เมื่อกี้ยังเทียบอยู่เลย อือหือดู
นะ
ได้มาแล้ว
กล้องนะกล้อง
ลูกประมงครับ มาประมาณตัว เริ่มเขานะเริ่มเขา โอ้ เนี่ยที่ตอนตอนเนี่ยที่ตังนะ เยอะเหลือเกิน ตัง
อืม
ดู
นะครับปลากุ้งเอาหลุดเฉยเลย
เอาได้ที่ตังครับ
ที่ตัง ปลากังคกหลุดอย่างนี้หลุดแล้วหลุดแล้ว
ร่วงกันนะ
ไป ปลาคังคก ปลาตก แล้วอย่าพุ่ง
โอ้โหครับ เอาปลาดิบหิน
หาอะไรยี่
ปลาดิบหินตัวเล็ก ปลาดิบหินมาแล้ว ท้องมันป่องจังวะ
อุ้ยอยู่ครับ อยู่ครับ
มง
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
โอ้โดนครับโดน
โชว์กล้องโชว์กล้อง
โดน
อุ้ยปลาฉลาม
สองปลาเลยเหรอพี่ตัง โอ้โหอยู่สองโดน
อยู่นะครับ มองมองมอง
ที่จับที่จับนะ
ลูกมงลูกมง
พี่จับไปด้วย
เบอร์สามครับ เอาไหมผมมีเยอะ ครับลูกประมง เอาไหมพี่ผมมีเยอะแยะ
ไม่เอาครับไม่เป็นไร
ถ่ายหน้าก็ยังตกเล่นๆเนี่ยตายเลย แต่วันนี้มัน ไม่ติด
เบ็ดมีนั่นยังไม่กับ มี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 รูมีหูอยู่
มี
ร่วงเอา
ผมมีเป็นปุ๊บ
มันก็มันเล็กๆเปล่าวะ
ต้อง ก็ต้องใช้สายพอดีมัน สายเอ็น สายติดคอนะครับ
ไม่กี่ตังค์อ่ะป้ามันอยู่เป็นกุ้งมันเชื่อตัง
ปากีตังใช้เบอร์หนึ่งที่เอาไปไหนได้ตึก
อืม
เบอร์หนึ่งเล็กสุดเลยติ๊กนะ อือโดนอีกแล้วน้ำไม่รีบลงมันมาแล้วนะ ครับลูกประมง ไปหนึ่งตัวนะครับ
หลงนี่หลงนี่
เบอร์เล็ก
มันเยอะเล็กๆโย
ใช้เหยื่อ พอถึงมันมาแล้วมัน
มันไม่มาปลาคู่ปลาคู่
มันอยู่เป็นกุ้งอะครับไอ้นั่นที่ตังไอ้พวก
นี่ยังใหญ่เลย กินมันเคี้ยวเดี๋ยวพี่ตังแต่ว่าเบอร์หนึ่งมันคืนเลยแต่ว่าต้องหาอะไรกดไปดิ เสียงเข้าแล้วครับผมมงน้อย พี่โดนแล้ว เฮ้ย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 ตัวนี้มีไซส์เว้ย โอ้ ผ่านผ่าน ตัวนี้
อยากครึ่งเดียว
ตัวนี้
เรามาหนังเปล่าอยู่หนังเปล่าตรงนั้นไม่ได้อยาก
มีไซส์หน่อย พี่เอาตาเบ็ดผมมาผมให้เยอะแยะ
ได้ผู้เรามองมาแล้ว มองกันที่ตังด้วย
หน้าตาเบ็ดมาแบ่งเขาหน่อย
ไม่ว่างมั่วมันติดหมดแล้วนี่
ไม่กูไม่กู
ทำกันมั่วหมดแล้ว
อืม
มั่วตาเบ็ด
ไม่
ไม่ใช่นี่
ไม่ไปตู้อืม ไล่ตัวเลย ลงไปตึ้งยับแล้วมันลากมันโอเค แบบนี้ไหม
มันมันมันตาเล็กมันจะกลืนนะครับถ้าว่าเป็นตาใหญ่มันไม่ติดอะ ถ้ามันเข้าฝูงมาแบบเดียวนะ มันพบนี่ เร็วเหรอวะ เดี๋ยว
เราเลยนะตัวเจ้าจะจะวิ่งจับปูลงนะก้นหัวลุง
โอ้ยอยู่อีกแล้ว
น้องมาพันของเราแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ยะโทษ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 
ตกใจนะปลาแดง
เนี่ยไม่ใช่มันกินดีอะยักษ์ติดพุงมันอยู่นี่
มันจ่ายกุ้งทดกันนะพี่เจมั้ง มันคุ้นนะ
จริงหมึกสดดีกว่า
มันจอดกุ้งทด มันก็
ถ้าปลากินมันยังนี่น้ำมันเดินนะปลา หมึกสดมันไม่ต้องเที่ยวหั่นอยู่เลยครับ <laughs> มันได้หลายที อันนี้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยนี่
มันก็จริงๆมันก็จะตีทำได้
ปูม้ามันจะกินเร็วกว่าปูโลมามันมีปิง
มาตกปลาทีนี้ได้วิชาปีต้องเลย
อืมดู
เนี่ยแต่วิชาเลยเว้ย
พี่อยากรู้อะไรพี่ไปดูใน YouTube ผมก็ไม่ได้เก่งหรอกผมทำช่องให้มาถ่ายนู่นเขาไปงาน เพราะว่ามือปราบปลาช่อนเลยนะ ได้หนึ่งตัว นี่มงตาแดงมัน
ใช่ ทีนี้ก็เรียกได้นะมองนี่
อยู่ป่ะ อืมอยู่ มาแล้วประมงน้อยนะ มันก็หนุกดีนะพี่นะยักไปเรื่อยๆไงนะ ล่วงลงไปถึงกับตายเลยนะเว้ยกับปูนไฟน่ะ ไปโรงพยาบาลไม่ทันเลย น้ำเริ่มตายแล้วพี่ไม่ค่อยกินแล้ว โอ้โห อ้าวเนี่ยพี่ตัง อืม วักที่ท้องมา โดนเลยนะ
อังแดกหมด
โอ้ยเจ้าเจ้าจะลองไงเลยพี่แจ้งตัว แบบป้องด้วยเลย โอ้โห ตัวนี้มีไซส์ว่ะ
อยู่ใส่ลงกล้องลงกล้อง ลงกล้อง นี่โชว์กล้องหน่อย เดี๋ยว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 
หลุดเลย
ล้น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  โชว์กล้องล้นเลย
ลึกนะตัวนี้
ลงเป็นเนี่ยนะแต่เจ้าลองเล่นเนี่ยพื้นแล้วนะ
เจ้าค่อยว่ากันนะ
อ่าควรกัน
มีใส่แล้ว ไม่ได้ข้าวกล้องอีกด้วย อ้าวนี่มันหางดำอ่ะ หางดำ
เดี๋ยวว่านั่นแหละ
หรือหางเหลือง
อย่างนั้นแหละ มีน้ำ มาแล้ว ตัง เนี่ยตามไปนั่น
ช่วงก็อย่างดีเลย
เบอร์หนึ่งดีกว่า